เป้าหมายหลักของการทำงานของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เลยก็คือการการที่จะเป็นมหาวิทยาลัยแห่งคุณค่านะคะ ที่นี่ค่ะได้เปิดโอกาสนะคะให้อาจารย์รุ่นใหม่นะคะได้มีโอกาสในการเข้า ไปทำงานนะคะที่ ได้ challenge ตัวเองนะคะแล้วก็ได้ ทำให้ตัวเองได้มีการพัฒนาแล้วก็เติบโตขึ้นนะคะ ตั้งแต่ทำงานที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มาก็จะเข้าปีที่เจ็ดแล้วนะคะก็ ที่ผ่านมาจริงๆก็มีโมเมนต์ที่เราประทับใจมาตลอดนะคะแต่คิดว่าสิ่งที่ประทับใจมากๆในการ ได้มาทำงานที่นี่นะคะตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมาก็คือการที่ ที่นี่ค่ะได้เปิดโอกาสนะคะให้อาจารย์รุ่นใหม่นะคะ ได้มีโอกาสในการเข้า ไปทำงานนะคะที่ ได้ challenge ตัวเองนะคะแล้วก็ได้ ทำให้ตัวเองได้มีการพัฒนาแล้วก็เติบโตขึ้นนะคะคิดว่ามหาลัยแห่งนี้นะคะก็ไม่ได้ปิดโอกาสนะคะให้กับอาจารย์รุ่นใหม่ๆนะคะเป้าหมายหลักของการทำงานของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เลยก็คือการที่จะเป็นมหาวิทยาลัยแห่งคุณค่านะคะคุณค่าแห่งคุณค่านี้ก็คือการสร้างประโยชน์ให้กับเพื่อนมนุษย์นะคะซึ่งสิ่งนี้ค่ะตอบโจทย์กับความต้องการของตัวเองในการเข้ามาทำงานนะคะเพื่อที่จะต้องการพัฒนานะคะศักยภาพของของผู้คนในพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะในมิติของการเรียนการสอนเองที่ผ่านมาเราก็พยายามที่จะนำเอาวิธีการใหม่ๆนะคะมาใช้ในห้องเรียนนะคะแล้วก็รวมถึงพยายามที่จะหาโอกาสให้นักศึกษาเนี่ยนะคะในห้องเรียนได้มีโอกาสในการออกไปหาประสบการณ์นะคะข้างนอกโดยเฉพาะในต่างประเทศนะคะที่ผ่านมาเราก็ได้ พยายามปรับนะคะกระบวนการ หลายอย่างนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการปฏิบัติสาหกิจศึกษาในต่างประเทศของคณะรัฐศาสตร์นะคะส่วนในมิติในเรื่องของการวิจัยนะคะส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นงานวิจัยที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะโดยเฉพาะในมิติที่เกี่ยวข้องกับ การส่งเสริมนะคะศักยภาพของหน่วยงานต่างๆเช่นภาคประชาสังคมหรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการ ขับเคลื่อนทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพนะคะด้วยกับความคาดหวังว่าจะสามารถเป็นส่วนหนึ่งเป็นกลไกสำคัญในการลดความขัดแย้งหรือว่าความรุนแรงในพื้นที่แล้วก็ทำให้เกิดสันติภาพที่ยั่งยืนในพื้นที่ได้ค่ะจากการทำงานวิจัยต่างๆเหล่านี้นะคะก็ทำให้เราเองก็ได้มีโอกาสนะคะไปขยับเขยื้อนในส่วนที่เอางานวิจัยนะคะไปใช้งานได้จริงนะคะด้วยเช่นกันนะคะก็คือการที่เรา มีมีมีการทำการบริการวิชาการนะคะให้กับชุมชนให้กับสังคมนะคะโดยที่ที่ผ่านมาเองเนี่ยการบริการวิชาการก็มีทั้งในลักษณะ ที่เป็นที่ปรึกษานะคะเป็นวิทยากรแล้วก็ รวมถึงการที่เราได้ มีโอกาสในการได้รับทุนนะคะ จากสถานทูตสหรัฐอเมริกาในประเทศไทยนะคะในการ จัดโครงการบริการวิชาการนะคะในการให้ความรู้ทางด้านกฎหมายกับ ผู้หญิงนะคะในพื้นที่ ต่างๆของประเทศไทยนะคะก็เป็นในมิติของงานบริหารนะคะก็ ก็ได้มีโอกาสในการร่วมทำงานบริหารในในหลายๆส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแล หลักสูตรนะคะของคณะรัฐศาสตร์นะคะไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรระดับปริญญาตรีแล้วก็ระดับหลักสูตรระดับปริญญาโทนะคะ รวมถึงในมิติงานการต่างประเทศนะคะวิเทศสัมพันธ์ของของทางคณะด้วยนะคะนอกเหนือจากนั้นนะคะก็ยังมีงานวิจัยที่เป็นความสนใจนะคะความเชี่ยวชาญส่วนตัวก็คือในมิติที่เกี่ยวข้องกับประเทศตุรกีนะคะแล้วก็ โลกมุสลิมนะคะซึ่งก็ในปีนี้นะคะก็ก็ได้มีผลงานล่าสุดก็คือมีการออกหนังสือนะคะ ที่เพิ่ง publish ไปนะคะแล้วก็ นอกจากนั้นนะคะในส่วนของการ publication เองเราก็ได้มีการ ตีพิมพ์นะคะในวารสารทั้งในแล้วก็ต่างประเทศค่ะในในทุกๆอย่างที่เราทำคือจะทำยังไงที่อย่างน้อยที่สุดมันจะเกิดประโยชน์นะคะกับกับคนที่เกี่ยวข้องทั้งทั้งหมดทั้งมวลที่เราทำงานด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น นักศึกษานะคะจะทำยังไงที่จะทำให้ นักศึกษาโดยเฉพาะนักศึกษาในในปัตตานีเนี่ยนะคะวิทยาเขตปัตตานีส่วนใหญ่แล้วก็เป็นนักศึกษาที่มาจาก จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะหรือภาคใต้ในส่วนอื่นๆนะคะซึ่งสิ่งหนึ่งที่เรามีแนวคิดมากคือเราเราเราอยากให้นักศึกษาออกจาก comfort zone นะคะเราอยากให้นักศึกษาได้โอกาสใหม่ๆนะคะเราอยากให้นักศึกษา เห็นอนาคตของพวกเขาเราอยากให้ พวกเขายังคงมีความหวังนะคะมีความฝันที่จะ เติบโตนะคะในสังคมนี้นะคะหรือแม้กระทั่งการไปเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นพลเมืองโลกนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะที่เห็นนะคะ การทำงานในมิติของสังคมศาสตร์ที่ผ่านมานะคะคิดว่ารางวัลนี้น่าจะ ถูกประกอบสร้างมาด้วยผู้คนที่เกี่ยวข้องกับตัวเราทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นนักศึกษานะคะไม่ว่าจะเป็นตัวของอาจารย์ในคณะรัฐศาสตร์เองนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารของคณะรัฐศาสตร์นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารของทั้งมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทั้งวิทยาเขตปัตตานีนะคะแล้วก็ทั้ง ระดับมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็รวมถึงภาคประชาสังคมหน่วยงานภาครัฐต่างๆที่เราได้ ทำงานด้วยนะคะคือคิดว่าทุกคนมีส่วนสำคัญมากนะคะที่ช่วยนะคะ เติมเต็มนะคะแล้วก็ช่วยเติมประสบการณ์ตลอดทั้งเจ็ดปีที่ผ่านมาของตัวเองแล้วทำให้ ได้รับรางวัลนี้นะคะ เพราะฉะนั้นรางวัลนี้สำหรับตัวเองมันเลยอาจจะไม่ใช่สำหรับเราคนเดียวนะคะสำหรับทุกๆคนค่ะที่เกี่ยวข้องเลยทั้งคณาจารย์ทั้งนักศึกษารวมถึงครอบครัวแล้วก็ชุมชนสังคมที่เราทำงานด้วยค่ะ